สวัสดีค่ะ พีนี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องค่ะ มื้อนี้ภารกิจของพีนี่กะมีคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวนี้กะประมาณบ่ทันถึง 6 โมงจ้ะพี่น้อง พีนี่กะสิลากขยะ พีนี่กะสิลากขยะออกมาไว้ทางนอก เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ ลากขยะไปไว้ให้เทศบาลเพิ่นมาเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางทีเพิ่นก็มาวันศุกร์ บางทีเพิ่นก็มาวันพฤหัสจ้ะ จ้า พีนี่กะสิกวาด อันกวาดมื้อวานตัดไว้บ่ได้กวาดค่ะ มีแขกรับเชิญ มีแขกมา พีนี่ก็เลยบ่ได้กวาดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ทันถึง 6 โมงจ้ะพี่น้องค่ะ จ้า เก็บไว้อันกระท่อมนี่กระท่อมหน้าบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง กระท่อมหน้าบ้าน ถั่วบราซิลของพี่ปานี่ ของพี่นี่กะ จ้ะพี่น้องคะ ถั่วบราซิล เต็มไปเบิดเลยจ้ะ ข้างหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง ข้างหน้าบ้านจ้ะ อันนี้คือประตูบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ประตูบ้านเข้าไปข้างในจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่กะถั่วบราซิล มันนั่นกะสิได้เอาหญ้าอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้ มื้อนี้สิเอาตัดหญ้าแล้วจั่งสิมาเอาหญ้าจ้ะ หญ้าก็หลายคือเก่าล่ะจ้ะ หญ้าก็หลายคือเก่า แต่ก็ต้องทำใจ แต่ก็ต้องทำใจเบิ่งเด้อจ้ะ ถั่วบราซิล บัดนี้สวยๆ จักหน่อยเขาก็สิบานจ้ะพี่น้อง สวยๆ จักหน่อยดอกเขาก็สิบาน พี่นี่ก็สิทำภารกิจอันตรงนี้ให้มันแล้วก่อนจ้ะ เนาะ ทำภารกิจตรงนี้ให้มันเสร็จก่อน ไปเอาตะกร้าก่อนจ้ะพี่น้อง ตะกร้าอยู่ในรถพุ้นจ้ะ รถเก๋งของพี่นี่ นี่จ้ารถเก๋ง รถส่วนโต นี่คือรถส่วนโตของพี่นี่จ้า ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อนจ้า แล้วก็สิเก็บใบหญ้าใบไหลซะก่อน ยังค่อยสิไปเฮ็ดเวียกจ้ะ ว่านตัดแต่งอันรั้วสวยๆ จ้ะ รั้วเขียวๆ นี่จ้ะ พี่นี่ก็เฮ็ดอันภารกิจทุกวัน ตรงนี้ข้างถนนค่ะพี่น้อง ตรงนี้เป็นข้างถนนค่ะ ถึงสิเป็นข้างถนนพี่นี่ก็ต้องดูแลคือเก่าจ้ะ เพิ่นไปหาเก็บเห็ดเทิงภูไปทางพุ้นค่ะพี่น้อง ขึ้นเทิงภูจ้ะ พี่นี่ก็สิมาเสียหญ้าตรงนี้ค่ะพี่น้อง พี่นี่ต้องถ่ายทำตั้งแต่เช้าค่ะ เพราะว่าพี่นี่บ่มักสวยมามันแดดเนาะค่ะเนาะ ไปเอารถก่อนจ้า รถเก๋ง เอ้า พี่โม มื้อนี้พี่ลี่สิให้มันแล้วตรงนี้จ้ะ สิแล้วบ่ สิแล้วบ่ตรงนี้ เพราะว่าฝนตก ฝนแฉะแฉะจ้ะพี่น้องคะ แฉะคัก แฉะแฉะแฉะ เฮ็ดขอบถนนแล้วแล้วกะสิตัดหญ้าจ้ะพี่น้อง หญ้าเหี่ยวหมูหลายหลายพี่น้องค่ะ ทุกเช้าพี่นี่ต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้อง บ่แม่นพี่นี่เว้าแต่ปากจ้ะพี่น้องค่ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เมียฝรั่งก็ต้องทำงานค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่เฉยๆ พี่นี่ก็บ่มีคลิปอีหยังมากมายดอกจ้ะ เพราะว่าพี่นี่ก็ทำแต่สวนนะจ๊ะเนาะ เจียแล้วค่ะ อันเจียเสียมแล้วจ้ะ เจียเองค่ะ นี่เครื่องมือเจียเอง มันถึงจะทำงานสนุก แดดออกก็ตัดหญ้าจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มา มาทำงานนำจันกันจ้า มาทำงานซอยพี่นี่นะจ้า บ่ทันถึง 6 โมงเลยจ้ะนี่ เมียฝรั่งบางคนเพิ่นว่าพี่นี่บ้าเด้จ้ะ บ้าทำงาน บ้าทำงานว่าซั่นเพิ่นว่า บ่บ้าดอกจ้ะ มันเป็นความสุข เป็นความสุขของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดขอบสนามให้มันสวยซะก่อน จั่งค่อยตัดหญ้ามันจะง่าย บางทีก็ตัดแล้วจั่งค่อยเฮ็ดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิถ่าถึงตอนนั้นบ่ได้ เพราะว่าฝนตกจ้ะพี่น้อง แดดออกปุ๊บเฮาตัดหญ้าเลยแหมจ้ะ แดดออกปุ๊บตัดหญ้าเลย เด็ดออกก่อนจ้ะ เด็ดง่ายๆ สวยๆ จ้ะ มอบดอกไม้ให้ผู้ชมก่อนจ้า ดอกไม้สวยๆ สวยเด้นี่ เอาไว้แต่ใส่แจกันวะ สวยสวยสวย เสียดายป่ะจ้ะ พี่นี่เสียวไว้ทานไปประดับ ประดับอันโต๊ะกินข้าว โปรแกรมชีวิตของพี่นี่ก็คือมื้อนี้คือเอาหญ้าจ้ะพี่น้อง โปรแกรมประจำมื้อ เสียมเข้าเข้าพี่น้องค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกจ้าแต่ว่าพี่นี่ต้องเฮ็ด ผู้ใดเข้ามาบ้านพี่นี่นี่สิบ่อยากออกไปจ้ะพี่น้องมันมีความสุขในการมอง <laughs> มีความสุขในการมอง ถ้าเรามีโปรแกรมในชีวิตมันสิบ่เป็นดินพอกหางหมูได้จ้ะ บ่มี แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้จ้าเพราะว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดบ่ได้พี่นี่ก็ปัญหานี้พี่นี่ก็ถาม ในความรู้สึกของเจ้าของอยู่ไปเห็นเมียฝรั่งผู้อื่น บ้านรกรุงรังจั่งซี้พี่นี่ก็ตอบบ่ได้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดให้บ้านเพิ่นรก แต่ว่าพี่นีไม่ได้ค่ะ พี่นีไม่ได้ต้องทำความสะอาด เราทำงานแต่เช้าเราก็มีความสุขจ้ะพี่น้อง สำหรับพี่นี่ว่าผู้อื่นบ่ฮู้จ้า เอาลงอีกก่อนเดี๋ยวเพิ่นบ่เห็นนั่น เพิ่นบ่เห็นในการดายหญ้าของพี่นี่ นี่ ลาดปูนเอาต้นเฟื่องฟ้ามาวางจ้ะพี่น้องมันจังบ่ มันจังอันบ่ได้เอาหญ้าตะกี้เอาหญ้ายากยากพี่น้อง ก็เลยลาดปูนซะ ให้มันแล้ว การอันเฮาจังสิบ่ได้ทำงานหลายแม่จ้ะ ตัดออกเอาออกอันใดมันยื่นออกมาก็เอาออกค่ะพี่น้อง เอาออกบ่ให้มันออก ให้มันยื่นออกมามันจะสวย มีแต่น้ำจ้ะพี่น้องมีแต่น้ำเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนพี่นี่ต้องเอาหญ้าเพราะว่าเดี๋ยวแดดมากก็ตัดหญ้าเลยจ้ะ ทากยากันยุงเรียบร้อย <laughs> ย่านยุงกัดก้น แต่ว่าใส่เสื้อแบบนี้ยุงสิบ่กัด เพราะเป็นผ้าร่มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้างล่างนี่มันบ่มีผ้าร่ม หาอยู่มันบ่มี หาอยู่อันกางเกงผ้าร่มมันบ่มี ก็เลยบ่ได้ อยากได้อยู่ เพราะว่ายามทำงานมันยุงจั่งสิบ่กัดแหมจ้ะ นี่ล่ะจ้า วิถีชีวิตของพีนี่กะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ทุกเช้าต้องมีโปรแกรมในชีวิตจ้ะ พีนี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ พีนี่ก็ทำงานซุมื้อจ้ะพี่น้อง คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกระดาษ ดอกกระดาษเขาว่าบูกาวิลเย พี่น้องค่ะ บูกาวิลเย จ้ะพี่น้อง พีนี่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพีนี่นี่เด้อค่ะ พีนี่ก็สิบ่ลืมพระคุณค่ะ แล้วก็พีนี่ก็สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมจ้ะ โอเคค่ะ พีนี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งรักส่งความห่วงใยทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดี